ใครอยู่ฝากกดหัวใจ หรือกดแชร์คนละแชร์ได้ไหมคะ เนี่ยนะ เวลาเที่ยงคืนปุ๊บ โค้ชชิชาบอกว่า ติดคำว่าโค้ชชิชาอีกแล้ว ก็คือปก- ปกติเป็น เป็นคนสอนด้วยในเรื่องของการตลาดออนไลน์เนาะ แล้วก็สอนเรื่องจิตวิทยากระบวนการของความสำเร็จอย่างเงี้ย ฉะนั้นเวลาเรียกตัวเองบางทีก็อาจจะติดมา แล้วพอเป็นโค้ชชิชาปุ๊บ เป็นคนสอนก็เลยต้อง และพอจริงจังกับจะทำแบรนด์ก็ต้องจริงจังอีกเห็นปะ ก็ต้องไปเรียนแพทย์แผนไทยอีก ฉะนั้นเวลาคนคนนี้ทำอะไรแล้วอะทุกคน ก็ต้องเอาให้เต็มที่เอาให้สุดฤทธิ์ เวลาจะทำแบรนด์ก็ต้องไปเรียนต่อแพทย์แผนไทยก็เป็นคุณหมออีกค่ะ เวลาจะขายของก็ต้องจริงจังอีก ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นแม่ค้าอีกค่ะ อ่ะ กลับมานะ ที่เมื่อกี้ ชิชาบอกว่า เที่ยงคืนจะลงไลฟ์แล้ว ก็คือต้องลงไลฟ์จริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เนื่องจากว่าเวลาเราพูดอะไรออกไป เราจำเป็นจะต้องทำตามคำพูดที่เราพูดออกไป มันเป็นวาจาที่มันจะศักดิ์สิทธิ์ แต่หลายๆคนชอบคิดว่าเดี๋ยวคอยดูนะ บอกจะลงไลฟ์เดี๋ยวก็ไลฟ์ต่อ ซึ่งถามว่าเมื่อก่อนอะเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน อยากได้มากๆ อยากได้เยอะๆ แล้วก็เบียดเบียนชีวิตตัวเอง เบียดเบียนสุขภาพตัวเอง เบียดเบียนคนอื่น เราเคยไลฟ์ถึงตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม เพื่อความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากทุกอย่าง แต่เบียดเบียนตัวเอง ร่างกายตัวเองทรุดโทรมลง ไม่ได้ดูแลตัวเอง บางคนทำงานหนัก เอาให้สุด เอาให้สุดเหวี่ยง สู้ๆ ไม่สู้เราก็อดตาย เราใช้แรงงานขนาดไหน เราต้องใช้พลังขนาดไหน ใช้ร่างกายเราขนาดไหน สุดท้ายเป็นไงคะ นอนอยู่โรงพยาบาล สุดท้ายไปก่อนวัยอันควร สุดท้ายเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคโน้น ซึ่งเราผ่านตรงนั้นมาหมดแล้วค่ะ กว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ โค้ชชิชา สี่สิบ แต่ประสบการณ์ไม่ได้ว่าแค่ สี่สิบ เลยนะ ผ่านมาหมดทุกความอยากจะมี อยากจะเป็น อยากจะได้ อยากจะอะไรมาหมดแล้วค่ะ ฉะนั้นวันนี้ ไม่ได้แบบว่าอยากจะ ต้องขายให้ได้หรือต้องอะไรเลยนะ พอบอกตีหนึ่งปุ๊บ เพราะอะไรรู้ไหม ต้องการที่จะไปนั่งสมาธิแล้วไปพักผ่อน ให้ร่างกายตัวเองได้ซ่อมแซมตัวเอง ได้ดูแลตัวเอง เหมือนทุกคนเลยค่ะ ทุกคนมีเงินอยู่ในกระเป๋า ราคาจะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยบาท ถ้าทุกคนอยากดูแลตัวเอง ทุกคนซื้อได้อยู่แล้วแหละ ทุกคนควักได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่า ถ้าวันนี้เรายังไม่รู้จัก ที่จะ ทำให้ตัวเราเนี่ยสุขภาพดี ดูแลตัวเองได้ แต่เรากะว่าเราจะ จะต้องเอาให้สุด เราจะต้องใช้พลังงานทั้งหมดที่มี แล้วมันได้ทุกอย่างแล้ว แต่ร่างกายเราไม่แข็งแรง เราต้องเจ็บป่วย เราต้อง แลกกับสิ่งที่ สุขภาพเราไม่ดีอะ เราจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะอะ ไม่รู้นะ ใครยังไม่เคยผ่านจุดนั้นอะ ไม่รู้หรอก แต่ว่าคนคนนี้ผ่านมาแล้ว ฉะนั้นเราเลยรู้ว่า เท่าไหร่ก็คือเราบอกเที่ยงคืนเราลงเราก็คือลงไลฟ์ เนี่ยก็คือสาเหตุสำคัญว่า ต้อง ต้องถามตัวเองว่าเราจะดูแลตัวเองให้แข็งแรง ไม่เบียดเบียนตัวเองได้ไหม ในขณะที่ชีวิตก็ต้องดำเนินไปด้วย นะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องบอก เวลานี้ก็คือเวลานี้เลยค่ะ คุณชิชา ประมาณนี้แหละค่ะ เห็นหลายๆคนแล้วแหละที่ บางคนแบบ เห็นไหมเห็นข่าวไหม ประสบความสำเร็จ โอ้ซื้อบ้านซื้อรถนู่นนี่นั่น แต่พอไม่กี่ปี นอนอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ตุย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ ทุกคนที่ทุกคนจะได้สิ่งนั้นมาโดยที่สุขภาพทุกคนไม่ดี แล้วไปก่อนวัยอันควรจริง และคนคนนั้นก็คือไม่ใช่คนคนเดียวหรอกหลายๆคนเลย เห็นแบบโอ้โห ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนนู่นนี่นั่น ทำ ทำงานจนไม่ได้พักผ่อนแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นวันนี้ร่างกายของเราต้องได้พัก กล้ามเนื้อของคุณก็ต้องได้พัก สุขภาพของคุณก็ต้องได้พัก ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงบอกเวลาไหนก็คือลงเวลานั้นแหละ นะ แต่ก็ดูไอ้ที่เวลาที่เลยไปตีหนึ่งตีสองอะไร เนี่ย เพราะว่ามาคุยแล้วสนุก ทุกคนกดหัวใจ ทุกคนมีส่วนร่วม ก็เลยคุยต่อได้ แต่ไม่ได้นึกถึงแบบจะต้องขายตลอด นะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งว่าให้ดูแลตัวเองพักผ่อน แล้วก็อย่าหักโหม เพราะสิ่งที่ได้มาสุดท้ายแล้วนะ มันก็ไม่มีอะไรที่จะสำคัญเท่ากับสุขภาพของคุณเอง แค่นี้